สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chappy Channel นะคะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้นะคะน้องชมพูอยู่โรงเรียนบ้านบางกะปินั่นเองค่ะก็คือเป็นโรงเรียนของน้องชมพูเอง
ว้า ว ใช่
นะคะทุกคนและ
และนี่น่าจะเป็นคลิปแรกใช่ไหม
น่าจะเป็นคลิปแรกเลยมาถ่ายที่โรงเรียนใช่นะคะ
ที่เราถ่ายที่โรงเรียน ยาฮู
ก็คืออุ้ยมีคนกระลอกน่ารักจังทุกคนวันนี้เป็นวันที่ชมพูรอคอยมากๆก็คือวันที่ชมพูได้รับวัคซีนนะคะทุกคน
ทำไมครับ นี่
ก็คือเด็กอายุ 12 เนี่ยเขาก็อาจจะได้รับไปแล้วไง แต่ว่าน้องอายุ
ใช่
11 ยังไม่ได้รับ คือเพิ่งวันได้รับวันนี้นี่แหละ
วันนี้ใช่ไหม จัดไปเลยนะฮะจัดไปเลย
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นใช่ไหมตอนนี้คือคนเยอะมากเลยดูจากตรงนี้ฮะ
<laughs> ตื่นเต้นมาก คนก็คือเยอะมาก
คือผู้ ปกครองก็มันยืนรอกันเยอะมาก
ใช่แล้วนะคะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดลงทะเบียนเลยไหม
โอเคค่ะ
จัดไป
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุก
ตอนนี้ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเอาเอกสารไปให้ทางคุณครูก่อนนะคะ
มากับคุณแม่นะฮะดูหน้าคุณแม่นะฮะ คนเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ อันนี้มากี่มอเอ้ยไม่ใช่มากี่ปอ
อ๋อ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่รู้ว่าป.5 มาแน่นอน
ป.5 มาแน่นอน โอเค นี่นะครับชมพู นั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ มีโชว์พงโชว์แผลนี่ ใจประสูน้อย ระหว่างนี้นะครับเราก็จะไป เดินเล่นกันก่อนในโรงเรียน และเราก็ได้เจอนี่เลย <laughs> นี่เลยนะฮะ นี่เลยคืออะไรฮะอันนี้คืออะไรอ่ะแม่ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีนะฮะ เด็กสีกทม เด็กสีกทม นี่ หน้าเบลเลอร์เลยนะฮะเป็นป้ายโคตรใหญ่ ทำไมถึงเขาเอามาติดนะแม่
แสดงความยินด
เขาเหมือนกับได้ไปออกรายการนั่นนี่นู่นใช่ไหม่
ีใช ได้คัดเลือกเป็นเด็ก ดีศรีกรุงเทพในเนื่องในวันเด็กแห่งชาติค่ะ
นี่ พอเห็นกล้องแล้วมีคะค่ะ
<chuckles> มีแซวอีกแซวอีกเดี๋ยวดู
แซวหน่อยแซวหน่อย มาแล้วนะฮะกว่าจะมา เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
เจ็บสิคะ หมอมือแอบแรงนะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วเขาก็ให้ยามาด้วยนะคะชมพูฉีดเข็ม2วันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ
นี่เนี่ย 2 พฤษภาคม
ฉีดเข็ม2เนาะ
อันนี้คือฉีดข้างไหน
ข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้าย
ใช่
ข้างซ้ายแต่เจ็บข้างขวาปะ
ไม่เจ็บข้างนี้สิ
อ๋อโอเค เป็นไง
แล้วคลิปนี้มันดูสั้นไปไหม
พี่ว่าน่าจะสั้นไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีวิวโรงเรียนไหมล่ะ
อ่ะแล้วเขาให้รีวิวได้เหรอ
ทำไมอ่ะก็นี่มันโรงเรียนเรา
ก็นี่ก็คือโรงเรียนเรานะคะใครอยู่แถวกรุงเทพหรือว่าอยู่แถวบางกะปิก็อาจจะแบบอยู่แถวแถวนี้แหละเนาะก็อาจจะเคยมา
เออ ใช่หรือว่าเด็กๆที่อยู่บางกะปิก็อาจจะมาโรงเรียนนี้เยอะใช่ไหม
หรือเคยมาเรียนอะไร ใช่นะคะ
อ่ะเดินไปหน่อยละกันหิวไหมเนี่ย
หิวมากต้องอยากกินอะไรแบบแซ่บๆมากเลยอะ
กินอะไรแซ่บๆเป็นอาหารเช้าเนี่ยนะ
อาหารเช้า
ไปรีวิวโรงเรียนหน่อยละกันเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยไป นี่นะฮะ
อันนี้ก็คือสวนที่คุณครูพาชมพูมาเรียนนะคะ
ใช่
เป็นสวนสวนพุทธศาสตร์
อันนี้คือสวนที่
อันนี้เป็นสวน
มีประวัติอะไรไหม
ไม่มีประวัติอะไรเลยนะคะก็คือมันก็จะชอบมีจิ้งเหลนนะคะ
จิ้งเหลน
จริงจริงเยอะมาก
จริงไหมเนี่ย
จริงส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาคารป
โอ้โหแดดคือแรงมาก
.4 ที่ชมพูเคยเรียนนะ
อาคารป.4 ที่เคยเรียนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ส่วนป .5 ก็อยู่ข้างในเลยนะคะ
อ๋อคือตอนนี้
ถ้ามาเรียน
เราอยู่ป.5 แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือพยายามเดินให้แบบแค่เขาพอเข้าได้จริงๆอยากพาเข้าไปดูข้างในมากเลย
แต่ว่าตอนนี้โรงอาหารน่าจะไม่เปิด
แต่ว่า โรงอาหารนั้นไม่เปิดเดี๋ยวเขาว่า
เดินไปตรงนี้ก่อนพี่มีอะไรให้ภูดู ชมพูรู้ไหมว่าตรงเนี้ย <laughs> มันมีรูปจิ้งเหลน <laughs> เฮ้ย
นี่ดู นี
รูปอะไรอ่ะ
่เด็กหญิงยานิสาวคงคุดเด็กดีศรีกทมระดับโรงเรียนก็คือชมพูได้ไปซูเปอร์เทนใช่ปะไปสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน
นี่ อ่ะ นี่
นะคะและส่วนชมพูอยู่ชมรมดนตรีด้วยคุณครูก็จะเอาไปทำรายงานนะคะ
นี
แบบมีเด็กหรือชมรมอะไรอย่างนี้
่ เด็กดีสีกทม
ใช่อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะเจ็บแขนมากเลยอ่ะ
เจ็บแขนเหรอ
มันเริ่มยกแขนไม่ค่อยได้อ่ะ อ่ะล่ะค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องประชุมหนึ่งนะคะประมาณอาคารป .4 ประตู
แต่ตอนนี้คือมันปิดนะเนาะ
ตอนนี้คือปิดนะทุกคนนะคะเนื่องจากที่ไม่มีนักเรียนมาเรียนเลย
ใช่เอางี้ถ้าสมมติว่าเปิดเทอมแล้วอ่ะมีใครอยากดูแบบให้ชมพูรีวิวเดี๋ยวจัดให้เลยถ้าเปิดเทอมแบบมาโรงเรียนได้นะเดี๋ยวจัดให้
ไปจัดให้เลย ได้แต่ต้องขอครูหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นนี่เลยทุกคนเป็นงานศิลปะ
อันนี้คือฝีมือของคุณครูหรือเด็กเนี่ย
ของคุณครูนะคะเป็นคุณครูฝึกสอนแล้วก็คุณครูอนุบาลนะ
เอาใช่เหรอ
ใช่คุณครูอนุบาลแล้วก็คุณครูป .4 ครูตูนนะคะก็คือเป็นครูชมพูนี่แหละ
อ่าณตรงนี้ก่อน
มาช่วยวาด
เราขอสอบถามหน่อยว่า ฉีดมาครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็คือมันก็จะไม่มีอาการอะไรเลยนะทุกคนฉีดมันก็จะแบบเจ็บเหมือนมดกัดอ่ะ
อ่า ตอนที่ความรู้สึกอะตอนที่โดนเข็มแทงแล้วเป็นไง
ใช่ มันก็แบบเหมือนมันมีน้ำยาทุกคนน้ำของยามันรู้สึกแบบไหลๆอ่ะ
เหรอ อ่ะ แล้วมันเจ็บไหมเจ็บ
ก็เจ็บสิคะ
พอไม่พอแบบเขาเรียกว่าอะไรแทงเข็มเข้าไปแล้วอะเจ็บปะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บเลยใช่ไหม
เจ็บมากๆแล้วแบบน้องก็แบบ
แล้วเป็นไงแล้วภูร้องไหม
แบบพยายามไม่ร้องนะทุกคนเพราะว่าชมพูไม่กลัวเข็มอยู่แล้ว นะคะก็คือเป็นธรรมดาอยู่แล้วชมพูไม่กลัวเข็ม
ธรรมดาอยู่แล้วเราชอบเข็มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ชอบเข็มอยู่แล้วนะคะทุกคน
โอเคไปเดี๋ยวไปหาแม่แล้วกัน
เดี๋ยวไปหาแม่ไปหาอะไรกินหิว
แล้วนี่คืออะไรอ่ะที่ถือถุงน้ำตาลน้ำตาล
อันนี้ก็จะเป็นใบนัดนะคะทุกคน
แล้วถุงน้ำตาลอ่ะ
และถุงน้ำตาลก็คือยาพารานะคะทุกคนคะถุงน้ำตาลที่ทุกคนเห็นเนี่ยไม่ใช่ยาพารานะแต่มันคือวิตามินซี
อ๋อยาพารา
ใช่
โอเคไปหาแม่กัน
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็กินยาพาราดักไว้เนาะ
โอเคไป
ไป ตอนนี้ก็อาจจะเสียงดังกันนิดนึงนะทุกคนคือเขามาโปรโมทอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะก็ตอนนี้เราถึงร้านก๋วยเตี๋ยวกันที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่โรงเรียนเมื่อกี้ร้อนมาก
ร้อนมากๆก็เลยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะ
บอกเลยร้านนี้เป็นไง
ร้านนี้เด็ดมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าชมพูชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากๆพี่แชมป์ชอบเย็นตาโฟเนาะคือพี่แชมป์เพิ่งเคยลองครั้งแรก
นี่ แน่นอน ใช่
ก็เลยวันนี้จะพาพี่แชมป์มาลองก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะแม่นะชื่อร้าน
ร้านนี้ชื่อร้าน
ร้านแสนสุข
ร้านแสนสุขนะคะ
แสนสุข สาขา
สาขา
ใกล้ๆกับน้อมจิต
แฮปปี้แลนด์เนาะ
แฮปปี้แลนด์น้อมจิต
สาขาแฮปปี้แลนด์น้อมจิตนะคะแล้วเขาก็มีบริการเสิร์ฟน้ำแข็ง
<laughs> ก็ต้องมีอยู่แล้ว
นะ แล้วอยู่แล้วก็คือมีหลากหลายมากๆเลยนะทุกคนเขาก็มีเส้นทั้งเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นบะหมี่เส้นอะไรอย่างนี้
อ๋อที่จริงอ่ะปกตินะถ้าสายๆกว่านี้คนจะเยอะมาก
คนเยอะมากๆตอนนี้กี่โมง
นั่งรอคิวเป็นครึ่งชั่วโมง
นี่คนนี้
แม่นะแม่ชอบกินมาก
คนนี้เจ้าประจำ
แต่วันนี้เรามาเช้าก็
เจ้าประจำ
คิวไม่ว่าไอคิวไม่ยาวค่ะ
คิวไม่ยาวมากนะคะทุกคน
คิวไม่ยาวมาก
คิวไม่ยาวมากนะคะ
แต่รู้สึกชมพูจะหิวมากเลยนะเนี่ย
หิวมากๆอุ้ย
นี่อะไร
หมูกรอบ
หมูกรอบอะไรนี่มันแคบหมู
เอ้ามันแค่หมูเหรอ
กากหมูลูก
กากหมูอะกาก
นึกว่าหมูกรอบ
หมูกงหมูกรอบ
หลวงพ่อมาแล้ว อ๋อเขามีทำผ้าป่านะใช่ป่ะเขาเรียกว่าผ้าป่า
ทำป่ะ
นั่นแหละนะคะทุกคน
เราต้องทำบุญหน่อยแล้วลูก
เราต้องทำบุญ
ทำบุญหน่อยทำบุญหน่อยอ้าวพระมาตรงนี้พอดีทำบุญ
ได้
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ค่ะ
นี่ทำบุญสาธุสาธุ
เราได้ทำบุญด้วยวันนี้
สาธุสาธุ
ก็วัดพระบาทน้ำ
อิ่มอกอิ่มใจและยังอิ่มบุญอีก
อิ่มพุงด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวมาบอกเลยว่าเด็ดจริง
เด็ดจริงร้านนี้แซ่บมาก
จัดไปจ้า
มาแล้วลูกจ๋าก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่หนูอยากได้
นี่ นี่นะครับ
นี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นหมี่เนาะไม่ใส่ผัก
ของแม่น่ากินมาก
ของแม่เป็น เป็นเส้นเล็กเนาะ
เส้นเล็กต้มยำ
เส้นเล็กต้มยำนะคะทุกคนแม่น้องขอถั่วหน่อย
ภูเวลาภูปรุงยังไงบ้าง
น้องชมพูจะใส่น้ำตาลนะคะต้องชิมก่อน
ไม่ต้องปรุงเลยร้านนี้ก็อร่อย
คือไม่ต้องปรุงเลยจริงๆร้านนี้อร่อยแต่ว่าถ้าเป็นร้านอื่นชมพูจะใส่น้ำตาลด้วยแต่ร้านนี้อร่อยอยู่แล้ว
นี
นะคะชม่พูจะใส่ถั่วลงไปด้วยเพื่อความอร่อย
และนี่คือของพี่โหน่ากินมาก
อันนี้ของพี่
อันนี้มันไม่ใช่การรีวิววัคซีนละ เป็นการรีวิวอาหารละ
ก็คลิปมันสั้นไปบางทีครูเขาไม่ค่อยถ่ายเนาะเพราะเจ้าครูต้องขึ้นไปแบบทำธุระข้างบนอะไรอย่างงี้ไง
สำหรับอันนี้แบบเด็กๆเนาะ
อันนี้สำหรับเด็กๆอุ้ยถั่วยิ่งเยอะยิ่ง
เพราะไม่ได้ใส่ฟงใส่ผักอะไรเลย
ใส่ผัก
ใช่ใช่
ของแม่นะ
นี่ของแม่น่ากินมากของแม่น่ากินมากจริง
ถ้ามีตะเกียบกินน่ากำลัง เดี๋ยวชิมให้ดูโหของแม่น่ากินน่ะ
ผักด้วยนะจ๊ะ
สีของน้องดูจี๊ดจ๊าดนะคะ
โอ้
เดี๋ยวชิมน้ำให้ดูก่อนนะ
อ่ะชิมน้ำเป็นไง
นี่โอ้โห เป่าหน่อยเดี๋ยวลวกปาก
เจ้าประจำเลยนะลวกปาก
อุ้ยเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยอ่ะ
เปรี้ยวหวานกำลังดีก็คือมาไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ร้านนี้ไม่ต้องปรุง
คือ ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆนะ
แต่ถ้าอยากแซ่บหน่อยก็ปรุงได้
อร่อย ปรุงน้ำส้มเนาะแม่เนาะไม่ก็พริกป่น
อยากแซ่บหน่อยต้องปรุงได้ นี่
สดน้ำแบบเดือดๆ
เอาแคบหมูมาให้แม่ด้วยนะจ๊ะ
จัดไป
ฟินค่ะ
แล้วที่สำคัญแคบหมูอยู่ไหน
นี่อันนี้แคบหมูที่น้องบอกเหมือนหมูกรอบแต่มันคือแคบหมู
อุ้ย
อันนี้เขาเรียกว่ากากหมูนะ
กากหมูกากหมูกากหมู ว้าว
แซ่บ
แซ่บจัด อันนี้เป็นเส้นใช่ไหมเส้น
อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ เป่าก่อน อร่อยนะ
อ่า
นั่นเขาอร่อยมากเรียกมาพี่เชฟ
มาเหรอ
นี
ของพี่เป็นนี่
่
เย็นตาโฟ
โฟกัสได้เปล่าเย็นตาโฟเมื่อกี้
เย็นตาโฟเย็นตาโฟเย็นตาโฟ
อ่ะพี่เชฟซดน้ำชิมดูก่อน
ได้ ดู
อ๋อโหเป็นไงพี่แชฟ
จัดจ้านมากในย่านนี้
จัดจ้านในย่านนี้มากๆเลยนะคะทุกคนนี่อันนี้คือเย็นตาโฟนะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบนะคะจัดไปไหนทำหน้าฟินใส่กล้องหน่อย โอ้
เย็นตาโฟต้องมีปลาหมึกกรอบ
อ่า
จริง
บอกเลยว่าอร่อยนะ
แล้วแคบหมูที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
ทำไมคะ
ที่กูเห็น
ไหนดู
เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่
ผมไม่โฟกัสแล้วแหละ
กากหมูไม่ใช่แคบหมูเขาไม่เหมือนที่อื่น
กากหมูนะคะ
ชิ้นคือใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่โตมโหฬารมาก คล้ายๆแบบหมูกรอบเลยเนาะ
เหมือนหมูกรอบเลย
ฟินนะ อันนี้ก็คือไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะพี่แชฟ
กินก๋วยเตี๋ยวพี่จะไม่ปรุง เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว
ฟินค่ะเอาไปเลย1 นิ้วโป้งเลยค่ะ
จัดไป นี่นะครับสุดท้ายก็กินไม่หมดเพราะถ้วยนี่คือใหญ่มาก แต่ชมพูก็ยังสู้ต่อนะฮะ
นี่คือผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนนะคะ
อ้างไปเรื่อย ไม่ใช่แล้วโหคุยกินหมดไหมเนี่ย
หมด
แน่ใจ
แต่ว่าอาจจะหมดเส้นนะ
ถ้วยใหญ่นะ
อาจจะหมดเส้นแต่ว่าไม่หมดพวกเครื่องใช่
หมดเส้นใช่ไหม
สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แม่ปิดคลิปไปหน่อย
แม่บอกว่ากูกินอยู่ โอเคเจอกัน
สำหรับวันนี้นะคะชมพูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เจอกันคลิป
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หน้า
คลิปไหนคลิปไหน
คลิป
คลิปหน้า คลิปหน้า
คลิปหน้าแล้วกัน อะไรเนี่ย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆ